พี่น้องจ๋าวิไลกับพ่อใหญ่ก็เดินเที่ยวกันไปเรื่อยล่ะค่ะ เดินไปจะคลิปที่แล้วที่เบิ่งไปกับวิไลกับพ่อใหญ่ก็คือ เดินไปที่โอเปร่าโฮมเนาะคือกับโอเปร่าทาวน์ล่ะค่ะตึกตึกอ่าโอเปร่าเนาะพี่น้องก็เดินเล่นตรงที่ท่าเรือล่ะค่ะ เดินจนไปสุดอ่าสุดหม้องอ่าโอเปร่าล่ะค่ะพ่อใหญ่เลาอยากขึ้นไปเบิ่งอีกเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเคยมาสมัยแต่กี้ตั้งแต่ลูกเพิ่นยังน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องป่านนี้ก็เดินเล่นกับเพิ่นก็เดินไปล่ะค่ะคนหลายหลายพี่น้องค่ะบรรยากาศก็ค่ำลงมาก็งามดี เดินกลับมาถึงอ่ารถก็ประมาณห้าโมงกว่ากับพี่น้องห้าโมงหกโมงก็ตะเว็นก็ค่อยค่ำแล้วเนาะ วิไลกับพ่อใหญ่ก็พากันหาข้าวหาน้ำกินเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินอยู่ในรถค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็พากันออกเดิน อันท่องราตรียามกลางคืนพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ อิหยังก็บ่เอาเด้ค่ะ แต่พอมาพ้อหมวก <laughs> จะซื้อของฝากอิหยังก็บ่ซื้อพอมาพ้อหมวก เขียนว่า Hamburg ว่าซั่นว่า ถูกใจหลายค่ะ เป็นดอกไม้เพราะปกติวิไลก็บ้าดอกไม้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมานี่พ่อใหญ่ว่าให้เอาสีแดงบ่ฉันบ่มักสีแดง ฉันเกลียดสีแดงมากๆค่ะ แต่ก็เลยมาเลือกเอานี่ค่ะ Hamburg mit Blumen ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ My Holiday mit Hamburg <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วผู้บ่าวอยากออกดื่มค่ะพี่น้องค่ะ เบียร์เอามาเต็มรถ ไวน์ก็เอามาเต็มรถ <laughs> ออกไปหาดื่มซะเฮาว่าซั่นว่าเพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่าเขาว่ามีอ่า Oktoberfest น้อยๆว่าเพิ่นอยากไปเบิ่งว่าซั่นว่า <laughs> ไปไปเฒ่า ออกไปปล่อยแก่เฒ่าเฮา พี่น้องคะชมบรรยากาศยามแลงๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตะเว็นคล้อยลงมาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ถามว่าวิไล เธอมีความรู้สึกน้อยใจบ่ที่เธอบ่ได้ไปนั่งกินข้าวริมน้ำริมหยัง โอ้ยบ่ได้มีอิหยังที่สิแตกต่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวร้านอาหารหรูๆกับนั่งกินข้าวอยู่ในรถ camper สองคน แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สุขใดไหนเท่าสุขเรามีกันแค่สองคนก็โอเค Die Frau gibst du dir โอเค trinken เอ้ย ผู้สาวให้ดื่มหน่อยมา <laughs> เมาเมา <laughs> แอะเมาเมา พี่น้องคะวันนี้วิไลสภาท่องราตรีเมืองฮัมเบิร์กค่ะพี่น้องคะ งามงามบรรยากาศยามแลงริมน้ำอยากให้พี่น้องมาเห็นอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกับวิไลนะคะพี่น้องคะเดินเล่นซื่อๆค่ะโอเคค่ะ Let's go.
Grüß Gott!
Hamburger Oktoberfest <laughs> พี่น้องคะฮัมเบิร์ก นี่จ้ะพี่น้องจ้าข้างในเขาจัดงาน Hamburger Oktoberfest ว่าซั่นว่า พ่อใหญ่อยากเข้าไป อ่าเบิ่งเทศกาลเบียร์ฮัมเบิร์ก Hamburger เทป Oktoberfest ว่าซั่นว่าคอยละว่าโอ้ยมาชมบรรยากาศก่อนยังเข้าไปพี่น้องคะบรรยากาศตรงเรือท่าเรือยามมื้อแลงค่ะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วอยู่ในรถล่ะค่ะ คือปกติล่ะค่ะพ่อใหญ่ถามว่า อ่าวิไลเธอน้อยใจบ่ไปนั่งร้านอาหารหรูๆจิบไวน์เฮานั่งอยู่ในรถก็ได้จิบไวน์ก็หรูคือกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวิไลจั่งใดก็ได้วิไลบ่ซีเรียสค่ะ แค่มาตรงนี้มาเที่ยวมาได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างหรือได้เห็นสุขหมองทุกทีที่พ่อใหญ่พาไปวิไลก็มีความสุขล่ะค่ะพี่น้องค่ะความสุขได้เล่าสุขเราอยู่กันสองคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิกินร้านหรูๆหรือบ่ว่าสิกินอ่าตำบักหุ่งอยู่ในรถหรือบ่ว่าจั่งใดก็มีความสุขทุกหม้องเนาะพี่น้องค่ะขอให้ได้ว่าอ่าเฮาสองคนเข้าใจกันก็พอบรรยากาศงามงามพี่แน่ว่า <laughs> เว้าอีหลีค่ะพี่น้องค่ะคือเบิ่งแล้วก็คือฮอดก็บ่แตกต่างจากบ้านเฮาแต่ว่ามันงามอีหลีพี่น้อง
Sie haben ja so richtig witzige Kleidung.
ไปใหญ่ไปซองเบิ่งพี่น้องค่ะเข้าบ่ได้ตั๋วเต็มค่ะ คนก็ยืนเออกันอยู่ข้างหน้าตั๋วเต็มเข้าบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ตะลิตนแต่เด้อ บ่ได้เข้าไปตรงที่เขาจัดงาน Oktoberfest ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ พากันเดินออกไปหากินหม้องอื่น จนตีหนึ่งตีสองล่ะค่ะพี่น้องเดินกลับขึ้นมาเห็นเขาเปิด เขากำลังทยอยทยอยออกก็เลยได้มีภาพมาให้พี่น้องป้องปายเบิ่งพี่น้องขาวิไลเมาสุดๆเลยค่ะเพราะว่าหยังวิไลเข้าพรรษาไปสามเดือน วิไลมากินอยู่ฮัมเบิร์กนี่ปล่อยเฒ่าปล่อยแก่เลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้วิไลพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า